รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยการับสินะคะวันนี้จะมาแนะนำสินค้าดีๆตัวหนึง่งชื่อไฟตัววีนะคะของบริษัทซ,ซัสเซสมอตัวนี้จะช่วยลดอาการท้องผูกลดไขมันในเลือดช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นช่วยลดน้ำหนักด้วยวิธีธรรมชาติ ช่วยลดปริมาณของสารพิษในลำไส้เราด้วยนะคะป้องก,กันเกิดจากมะเร็งลำไส้ช่วยฟื้นฟูดูดซึมสารอาหารด้วดีด้วยค่ะปกติฉันเป็นคนถ่ายยากมากเลยค่ะแต่พอทานตัวนี้แล้วรู้สึกดีมากชอบมากๆเลยค่ะรสชาติอร่อยมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะลดน้ำหนักให้ดีขึ้นนะคะแนะนำตัวนี้ค่ะโฟโตวีนะคะคู่กับเอฟโวค่ะ รับรองเห็นผลได้ชัดเจนมากเลยค่ะอันนี้แค่ทานแค่อาทิตย์เตียวนะคะเห็นผลได้ดีมากเอฟโค่ะถ้าเกิดว่าสนใจชอบสินค้าติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะคะสวัสดีค่ะ